แฟนวอลเลย์บอลอยู่ไม่นิ่งซะแล้ว ซูมแล้วซูมอีก หลังวิภาวีศรีทอง โพสต์ภาพตนเอง แต่ปิดใครไว้นะ คอมเมนต์กันสนั่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงจะเห็นคลิปที่ทางเพจฮุนไดนะคะ ได้ปล่อยออกมาแล้ว ซึ่งก็เป็นคลิปในตอนที่วิภาวีกำลังเดินทางกลับประเทศไทย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่แอดอยากจะหยิบยกมาพูดในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือตอนที่วิภาวีขอบคุณเซียร่าหรือเยจีนะคะ ล่ามประจำตัวที่อยู่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอด หก เดือน โดยวิภาวีนะคะได้กล่าวขอบคุณเซียร่าหรือเยจีนะคะว่า ขอบคุณทุกอย่างที่ตลอดเวลา หก เดือนที่อยู่ที่นี่ ขอบคุณที่คอยอยู่เป็นเพื่อน เยจีเป็นเหมือนครอบครัวที่อยู่ที่นี่ ขอบคุณที่พาไปทุกที่ที่อยากไป ขอบคุณที่พาไปกินของอร่อยๆ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนัก ก็รู้ว่าอาจจะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ก็ยอมทำ เพราะว่าเป็นวิภาวี ขอบคุณนะ ซึ่งในขณะที่วิภาวีพูดไปนะคะ ก็ได้กลั้นน้ำตาไป จนเยจีต้องเข้าไปกอดปลอบใจ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่อบอุ่นและน่ารักมากๆ และต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลต่างฮือฮากันหนักมากหลังวิภาวีได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านสตอรี่ส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปตนเองที่โดนปะแป้ง แต่เอ๊ะทำเอาโฟกัสไม่หยุดเลยค่ะ เนื่องจากหลังเคสนะคะ มีรูปของใครบางคน แต่แอดก็ไม่รู้นะคะเป็นรูปของใคร เพราะว่าวิภาวีใช้สติกเกอร์ปิดเอาไว้ค่ะ ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างเข้าไปเดากันต่างๆนานาว่าใครกันนะที่อยู่หลังเคสโทรศัพท์ของวิภาวี งานนี้ซูมแล้วซูมอีกก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นใคร เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์กันบางส่วนดีกว่าค่ะว่าเดากันว่าเป็นใคร มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ปิดไว้ตลอดแต่จำได้ตอนเปิดลีกหลังโทรศัพท์เซียร่าคือรูปวิภาวี แต่ไม่รู้ว่าหลังโทรศัพท์วิภาวีคือรูปใคร หลังมือถือเซียร่าเคยเห็นเป็นรูปน้อง หลังมือถือสาวมองโกก็เป็นรูปน้อง แล้วหลังมือถือน้องคือรูปใคร น้องสองเล่นกับหัวใจชิปเปอร์อีกแล้ว ลุ้นกว่าการต่อสัญญาก็รูปหลังเคสนี่แหละ ตอนนี้น้องสองคงนั่งขำแม่แม่วาวุ่นกันใหญ่ ปิดรูปใครอยู่อะ น่ารักจริงๆด้วยไม่เถียงค่ะ หลังมือถือคือใครกันนะ น่ารักที่สุดค่ะ น่ารัก น่ารักมากๆ อุ๊ยอุ๊ยรูปใครอะ ทำไมมีความรู้สึกว่าเป็นดาฮยอนนะ อะไรหลายๆอย่างมันไปทางนั้นสักพักละ ฉันชิป ยี่สิบสาม สาม บ้าจริง ผิดเรือนี่ แต่ทำหน้าเหมือนรูปที่มีคนซ่อนอยู่ด้านหลัง รูปนั้นเลยนะ ฟันธงเลยไหม น่าจะรูปดัตตี้ ดูจากทรงผมแสกกลาง ไม่มีหน้าม้าด้วย ลองไปสังเกตรูปในโปรไฟล์ทีมฮยอนแดทุกคน เรียงตามความสงสัยเลยนะ แล้วจะพบคนที่ใกล้เคียง รูปใครอ่ะ รูปเซียร่าหรือเปล่า เอ๊ะ ชอบทำปากแบบนี้เหมือนใครกันนะ อยากเป็นคนหลังเคส ทำไมเราคิดว่าเป็นรูปคนในครอบครัว ถ้าไม่ได้ปรับสีนะ เพราะรูปเป็นขาวดำ และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาเดากันว่า รูปหลังเคสของวิภาวีจะเป็นใคร บางก็ว่าเป็นดาอิน บางก็ว่าเป็นรูปคนในครอบครัว บางก็ว่าเป็นดาฮยอน บางก็ว่าเป็นเซียร่า แต่สุดท้ายนะคะก็คงต้องรอวิภาวีศรีทองออกมาเฉลยเองว่าใคร หรืออาจจะไม่เฉลยเลยก็ได้ค่ะ ให้แม่ๆสงสัยกันไปอย่างนี้แหละ สำหรับเซียร่านะคะ จะเดินทางมาประเทศไทยวันที่ แปด พฤษภาคมถึง สิบแปด พฤษภาคมเป็นเวลา สิบ วันค่ะ แต่ไม่ทราบนะคะว่าจะมาหาวิภาวีหรือไม่ แต่เหมือนจะเป็นการมาก่อนที่วิภาวีจะเดินทางไปแข่งขัน vnl ที่บราซิลนั่นเองค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเราในการแข่งขัน vnl ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ